สวัสดีครับ ต้อนรับสู่เพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ วันนี้พาพี่น้องทุกท่านมาดูใบตีน้ำนะครับ ทางฟาร์มของเราก็ทำระบบการตีน้ำแบบตั้งแบบออโต้นะครับ ปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นการประหยัดต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการซ่อมบำรุงด้วยนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์สองแรงนะครับ ตีใบใช้ทุ่นเจ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็ใบพัดก็สิบใบ แกนก็ใช้ประมาณหนึ่งเส้นนะครับ ก็คือหกเมตรความยาวของแกนแป๊บแป๊บน้ำน้ำเงินนะครับ ก็เรียกว่าเป็นท่อประปานะครับ ที่เป็นก็เรียกว่าเป็นแป๊บแบบหนานะครับ สีคาดน้ำเงินนะครับเขาเรียกคาดน้ำเงินนะครับ จะคาดน้ำเงินแบบนี้นะครับสังเกตนะครับอ่าดูที่ท่อนะครับ ฝากไปถึงพี่น้องชาวเกษตรกรถ้าไปทำก็แนะนำกันนะครับ ก็ประมาณนี้กำลังดีแล้ว กินกระแสไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ดูว่ากินกระแสไฟเท่าไหร่นะครับอ่าแล้วก็เราก็ตั้งเป็นแบบอัตโนมัตินะครับเป็นแบบอัตโนมัติ ของผมก็จะตีนะ ประมาณสี่สิบห้านาทีแล้วก็หยุดประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับ ช่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ช่องหนึ่งก็ประมาณสิบห้านาทีครับ เล็กๆเนี่ยนะครับ สี่ช่องหนึ่งชั่วโมงนะครับ สามารถแบ่งได้นะครับ เป็นตารางนะ แนะนำนะครับ ท่านใดที่มี เรียกว่ามีธุรกิจนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาอะไรก็ตาม สามารถที่จะทำได้นะครับ ทำให้เป็นประโยชน์นะครับ ประหยัดด้วย แล้วก็ทำให้มอเตอร์หรือว่าเกียร์เนี่ยทำให้เขายืดอายุการใช้งานได้ดีนะครับ ผมพาไปดูมอเตอร์นะครับ มอเตอร์กับเกียร์นะครับ สายพานก็จะหย่อนหน่อยนะครับ แต่ยังไม่ได้ตั้งสายพานนะครับ ต้องตั้งสายพานให้ตึงกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าอย่าตึงมากนะครับ นะครับ นี่ดูดูการให้ออกก็มากพอสมควรนะครับ การตีรอบก็เร็วรอบกลางไปจนถึงรอบอ่ารอบบนนะครับ ไม่ไม่ใช่รอบต่ำนะครับ รอบประมาณนี้คือรอบรอบกลางขึ้นไปนะครับ ค่อนข้างที่จะตีได้ออกซิเจนที่ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็ตัดแล้วนะครับ เพราะว่าตั้งเวลาไว้นะครับทำงานอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องมานั่งกังวลใจนะครับ เราต้องการให้เขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งได้เลยครับ ในหนึ่งวัน ก็ฝากไว้ด้วยนะ พี่น้องท่านใดที่มีความสนใจนะครับ ที่ อยากขอคำแนะนำจากเพชรก็ ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ เราก็ยินดีให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับ เรื่อง เรื่องการประหยัดนะครับ เราเน้นเรื่องการประหยัดอยู่แล้วครับ เมื่อไหร่ที่เราประหยัดต้นทุนได้นะครับ ผมรับรองว่าคุณจะมีกำไรเหลือเหลือมากขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ท่านใดมีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงขาวอาหารเม็ดแท้นะครับ ตอนนี้ก็มีจำหน่ายตั้งแต่ไซส์สามนิ้วไปจนถึงไซส์ห้านิ้วนะครับ ที่เราจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับ ในอนาคตเราจะทำไซส์ถึงสิบนิ้วเลยนะครับแปดนิ้วสิบนิ้วนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไปแล้วกันดูไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไปถึงทุกท่านด้วยแล้วกันนะ มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลากระพงขาวก็ติดต่อพูดคุยทางเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มได้นะครับ หรือว่าจะเป็นปลานิลหมันนะครับ ปลานิลหมันน้ำก่อย ปลานิลไม่หมันนะครับ สามารถไปลงน้ำน้ำน้ำก่อยได้น้ำเค็มได้นะครับ ติดต่อพูดคุยกันได้กับเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ เอฟ ซี ที่คอยติดตามกันนะครับ วันนี้ก็เป็นสาระดีๆนะครับ ท่านใดที่อยากจะรู้อะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้ก็ติดต่อพูดคุยกับทางเพชรกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้า นะครับ หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ แอดเข้าไปได้เลยนะครับที่ ไลน์ กับเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามกันนะครับ ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีครับ